คฤหาสน์หรูมิว นิษฐาหลังแต่งตระกูลค้าทอง หลังเข้าพิธีหมั้นและแต่งงานไปเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาสำหรับนางเอกสาวมิว นิษฐากับแฟนหนุ่มไฮโซเซนธราพุทธและในวันนี้ 10 มกราคม 63 ได้ฤกษ์ดีจะฉลองแต่งงานณ The Anthony Hotel Bangkok ย่านเพลินจิต ซึ่งก่อนถึงเวลาเลี้ยงฉลองในช่วงเย็น ทั้งคู่ได้จูงมือกันมาแถลงข่าวด้วยความชื่นมื่นสุดๆ เต็มไปด้วยความหวานตลอดทั้งงาน พร้อมเกี่ยวก้อยให้คำมั่นสัญญาแก่กันและกัน ก่อนเปิดใจกับสื่อมวลชนว่าแต่งงานไปเรียบร้อยแล้วสำหรับนางเอกสาวมิว นิษฐากับไฮโซเซนธราพุทธซึ่งงานนี้เจ้าตัวก็เลยออกมารีวิวชีวิตหลังแต่งงานสักหน่อย สาวมิวเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าสำหรับการใช้ชีวิตหลังแต่งงานก็รู้สึกว่าดีมากๆ ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่มีค่ามากๆสำหรับมิว และตอนนี้ก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านของคุณเซนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนการปรับตัวก็ไม่มีอะไรมาก เพราะส่วนตัวของคุณเซนเขาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรในตัวมิวอยู่แล้ว ว่าจะต้องเป็นแม่บ้านแม่เรือน แต่ทางเราก็มีการช่วยทางที่บ้านของเขาบ้าง ส่วนเรื่องของคำนำหน้ายังไม่เปลี่ยนน่าจะยังใช้นางสาวเหมือนเดิม หวังว่าจะเปลี่ยนแค่นามสกุลก็พอ แต่ขอให้เสร็จงานเลี้ยงหลังแต่งงานไปก่อนค่อยว่ากัน ไม่นานมานี้มีทายาทสมใจ แฟนๆแห่ทัก หลังน้องมาริน บุตรสาวตัวน้อยวัย 9 เดือนของคุณแม่คนสวย ดีกรีนางเอก มิว นิษฐากำลังจะมีน้องหรือเปล่า หลังทำท่าสะพานโค้งรัวๆ งานนี้มิว นิษฐาและไฮโซเซนจะว่ายังไง โดยคุณพ่อไฮโซเซนอัปเดตพัฒนาการของบุตรน้อยอย่างน้องมาริน ด้วยการโพสต์คลิปขณะที่บุตรสาวกำลังทำท่าสะพานโค้ง งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนๆ ต่างแห่คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าน้องมารินกำลังจะมีน้อง เนื่องจากโบราณว่าไว้ หากบุตรบ้านใดทำท่าสะพานโค้ง ก็อาจจะเดาได้ว่าเด็กกำลังทำท่าเรียกน้องนั่นเอง ในขณะที่เหล่านานาเฟอร์บี้ก็เข้ามาคอมเมนต์แซวน้องกันใหญ่ โดยเฉพาะคอมเมนต์ของนาแมทที่มาเฉลยว่าใครการเป็นคนสอนให้น้องมารินทำท่านี้ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครนอกจากหวานใจของนาแมทนั่นเอง ย้อนกลับไปจากที่มิว นิษฐาสละโสดแต่งงานกับไฮโซเซนธราพุทธก็ได้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องว่านางเอกสาวคนดังแต่งงานกับสามีหนุ่มนั้นเป็นเพราะความรวยและความเป็นไฮโซของฝ่ายชาย ล่าสุดมิวและสามีได้ตอบคำถามเรื่องนี้ในมิว นิษฐาชาแนลว่าแต่งงานเพราะความรวยไฮโซเซนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงเซนถ้ามองในมุมของผม ผมไม่ได้รวยอะไรอย่างที่ข่าวพาดหัว ส่วนตัวไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นไฮโซจากใจจริงๆนะ มิว confirm เราก็ยังทำงานกันอยู่ทั้งคู่นะ เซนถ้ามิวแต่งงานกับผมเพราะความรวยในมุมผมตอนโสดนะ มิวเขามีตัวเลือกที่รวยกว่า ดีกว่า หล่อกว่าผมเยอะแยะมาก โชคดีจริงๆ ก็เป็นเพราะว่าเราเคมีมันลงตัวกันพอดีด้วย